ปัญหาของที่นี่ก็คือมีการร้องเรียนมันมีกลิ่นนะครับ มันมีกลิ่น ส่วนมากจะอยู่ในช่วงของ เดือน เดือนมิถุนาอะไรไปตรงนั้นนะเพราะว่าลมเปลี่ยนทิศมันจะขึ้นมาทางนี้ พอลมเปลี่ยนทิศถึงบ้านจะอยู่เก๋ๆตรงนี้ก็จะได้รับกลิ่นก่อนเพื่อน เลย แต่คนตามตรงนี้ก็ร้องเรียนไป เมื่อเกิดปัญหาก็ได้ แลดูตามสหกรณ์อื่นนะครับว่ามีระบบของที่ไหนมั่งที่มันจะ ทำแล้ว มันจะเกิดผลให้กับในการบำบัดมันดีขึ้นก็เลยไปดูตัวอย่างที่ตะมุดนะครับ ที่ตะมุดของโรงชื่อ <laughs> ตุงแสงทองอะครับครับ ไปดูสองครั้งอะครับไปตรงนั้นไปสองครั้งเลยครับก็เลยตัดสินใจนะครับตัดสินใจว่าเอาใช้ระบบนี้ เลยครับผมก็เลยนั่นนะครับเลยแล้วก็ได้ตัดสินใจทำโครงการเลยครับ
ในระดับปันปือมั้ง
ครับก็ ตรงนี้พอได้เห็น ความสามารถในการที่จะบำบัดได้ก็พอใจมากครับ เพราะว่า ดูแล้ว น้ำก็ใสไม่มีกลิ่นครับชัดเจนตรงนี้ครับ ก็ไม่ยากกับคือดูแลก็ง่ายกับสะดวก นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรกับทำได้กับตรงนี้ครับ ตรงนี้พึงพอใจมากครับเมื่อเห็น น้ำแล้วนะครับ ครับก็กลิ่นก็ไม่มีสีก็น้ำก็ใสนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอไปอีกระยะหนึ่งในเนี่ยนะครับไอ้ผ่านช่วง มกรากุมภามีนาตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็คงจะแต่ผมคิดว่าน่าจะ ไปได้นะครับไปได้สวยครับไปได้สวย คือในสหกรณ์นะครับถ้าว่ามีน้ำที่ มาจากการผลิตมันมากนะครับก็ถ้าใช้ระบบนี้คิดว่าน่าจะ ลงตัวนะครับเพราะว่ามันสามารถที่ว่าเรื่องกลิ่นมันก็กำจัดได้ เรื่องสีของน้ำครับ สามารถที่ ในอนาคตจะปล่อยลงธรรมชาติได้นะครับก็เคยต้องการสหกรณ์ไหนที่ต้องการที่จะมาดูนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับก็ได้นะครับให้ติดต่อมาก่อนนะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
ที่นี่ตั้งอยู่สหกรณ์กองทุนสวนยางยูงทองจำกัดนะครับก็ตั้งอยู่บ้านเด็กทีก็คือ131/2หมู่3ตำบลตาช้างนะครับอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ เบอร์โทรของประธานนะครับ0622064076ครับ ติดต่อมาได้เลยครับ